คุณกำลังรับฟังเสียงตามสาย กรมควบคุมโรค
เกาะกระแส COVID-19
สวัสดีครับ พี่น้องชาวกรมควบคุมโรคพบกับรายการเสียงตามสายกรมควบคุมโรคเกาะกระแส COVID-19 สำหรับติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผม ดีเจเบนซ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ เรื่องสถานการณ์อุทกภัยในบ้านเราตอนนี้นะครับ ก็น่าเป็นห่วงพอๆกับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ล่าสุดจังหวัดสุโขทัยนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับ ท่านได้ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแม่ครัวจิตอาสา ที่ได้ทำกับข้าวและจัดเตรียมข้าวกล่องที่ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย เพื่อเตรียมแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัย อำเภอศรีสำโรง และอำเภอสวรรคโลกครับ หลังจากที่มวลน้ำจากจังหวัดแพร่และจังหวัดพะเยาได้กัดเซาะถนนริมแม่น้ำยมเสียหาย และเข้าท่วมพื้นที่ในจังหวัดสุโขทัยและได้รับสนับสนุนโรงครัวจากกองทัพภาคที่สาม ดูแลเรื่องสุขภาพของประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยครับ กรมชลประทานเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำหลากในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านสถานีวัดน้ำ อำเภอศรีสัชนาลัย มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องหากไม่มีฝนตกหนักทางตอนบนลงมาเพิ่มนะครับ ระดับน้ำจะอยู่ในระดับตลิ่งของคืนวันดังกล่าว ซึ่งจะทำให้ระดับน้ำในแม่ยมที่ไหลผ่านอำเภอเมืองสุโขทัย ลดลงและไม่ส่งผลกระทบต่อตัวเมืองแต่อย่างใดครับ ทั้งนี้กรมชลประทานได้ให้ความช่วยเหลือด้วยการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ และวัชพืชบริเวณหน้าประตูระบายน้ำ บ้านหาดสะพานจันทร์อย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการไหลของน้ำพร้อมทั้งติดตั้งเครื่องสูบน้ำและสำรองไว้อีกจำนวน เก้า เครื่อง เข้าช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยจนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติครับ ทั้งนี้ไม้ต่อจากจังหวัดสุโขทัยที่ต้องเตรียมรับมือกับมวลน้ำจำนวนมากนั่นก็คือจังหวัดพิษณุโลกครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้ประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งพร้อมรับแม่น้ำยมจากจังหวัดสุโขทัยโดยเฉพาะประชาชนและพื้นที่การเกษตรที่อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำยมสายหลักและริมตลิ่งแม่น้ำยมสายเก่า คลองเมม คลองบางแก้ว อำเภอพรหมพิราม อำเภอเมือง และอำเภอบางระกำครับ ทั้งนี้ให้ประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์และเตรียมการขนของขึ้นที่สูง หากเกิดภาวะน้ำเอ่อล้นตลิ่ง ขอให้ติดตามกรมอุตุนิยมวิทยาและสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานราชการในระยะนี้อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวภาคเหนือนะครับ ให้น้ำลดลงอย่างโดยไวนะครับ และฝนไม่ตกเพิ่มนะครับ เพื่อให้ระดับน้ำกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
ทุกท่านครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเรียนไปยังทุกท่านที่ป่วยแล้วก็หายแล้วที่อยู่นะครับในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับว่าณบัดนี้ท่านคงทราบแล้วนะครับว่าพลาสมาจากผู้ป่วยที่หายแล้วหนึ่งคนสามารถที่จะนำไปทำยาในการรักษาผู้ที่กำลังป่วยอยู่นะครับได้ถึงสามคน ตอนนี้ประเทศไทยมีผู้ที่ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า นะครับที่อยู่ระหว่างการรักษา สองพันสองร้อย กว่าคน แต่ว่ามีผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาหายแล้วถึง แปดร้อย กว่าคนนะครับ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพลาสมาของผู้ที่ป่วย แล้วหายแล้วสามารถไปรักษาผู้ที่กำลังป่วยอยู่ได้ สาม คน นั่นหมายความว่า แปดร้อย คนที่หายแล้วถ้ามาบริจาคพลาสมาจะสามารถนำไปรักษาผู้ที่กำลังป่วยอยู่ตอนนี้ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมจึงทำคลิปนี้มาอย่างผู้ที่ป่วยและหายแล้วทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ เราอยากให้ท่านเดินทางมาบริจาคพลาสมาที่สภากาชาดไทย หรือว่าที่หน่วยงานที่มีศักยภาพที่จะรับบริจาค ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้าเก้า ก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าท่านรู้นะครับว่าใครที่ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า และหายแล้วอยู่ใกล้ๆบ้านท่าน โปรดบอกเขาด้วยนะครับว่าขอให้เขาเดินทางมาบริจาคพลาสมา โดยติดต่อที่เบอร์ของสภากาชาดไทยที่ผมได้ให้ไว้นะครับ และถ้าหากว่าเขาไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ถ้าหากว่าท่านสามารถที่จะรวบรวมกัน สามารถที่จะช่วยเขาได้ ขอได้โปรดอนุเคราะห์เถอะนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านไม่สามารถที่จะช่วยได้ ก็กรุณาโทรมาที่เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ผู้ที่จะรับสายเป็นสุภาพสตรีชื่อคุณปลานะครับ คือเรามีเจตนาที่จะช่วยเหลือให้ท่านมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาบริจาคพลาสมา หรือว่าจะพยายามให้บริการท่านให้สามารถเดินทางมาบริจาคพลาสมาให้ได้ เพราะว่าชั่วโมงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เราต้องช่วยกันครับ เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าเราคือทีมประเทศไทยครับ
ช่วงเกาะกระแส COVID-19
สำหรับช่วงนี้นะครับก็มาถึงช่วงเกาะกระแส COVID-19 สธ.ไทย U S C D C ร่วมสร้างความเข้มแข็งระบบสอบสวนโรค เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สถาบันบำราศนราดูร จังหวัดนนทบุรี นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายไมเคิล จอร์จ ดีซอมบี้ เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำราชอาณาจักรไทย นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมควบคุมโรค เปิดการประชุมวิชาการความสำเร็จของความร่วมมือในการแก้ปัญหาสาธารณสุข ระหว่างกระทรวงสาธารณสุข และศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคแห่งชาติ ประเทศสหรัฐอเมริกา หรือ U S C D C ภายใต้คำขวัญไทยสหรัฐรวมพลังสร้างสุขภาพ หรือ Two Nations Together for Health จัดโดยสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข และศูนย์ความร่วมมือไทยสหรัฐด้านสาธารณสุข หรือ ที ยู ซี เพื่อฉลองวาระครบรอบ สี่สิบ ปี ความร่วมมือ รวบรวมและถ่ายทอดผลงานความสำเร็จ ด้านการป้องกันควบคุมโรค ที่ได้รับการสนับสนุนด้านวิชาการและงบประมาณจาก U S C D C และแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากนักวิชาการและผู้ทรงคุณวุฒิ ทั้งนี้นะครับ ได้มีการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศประกวดโลโก้ ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี ความร่วมมือ รางวัลการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อความยั่งยืนสำหรับแพทย์ เอฟ อี ที พี รุ่นที่หนึ่ง รางวัลผลการดำเนินงาน ความร่วมมือต่อเนื่องยาวนาน และรางวัลหน่วยงานที่มีความร่วมมือในการดำเนินงานรายแผนงานครับ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านได้กล่าวว่า ความร่วมมือของกระทรวงสาธารณสุข ประเทศไทยและ U S C D C ที่มีมาอย่างยาวนาน ส่งผลสำคัญต่อการวางรากฐานความมั่นคงของระบบสาธารณสุข โดยเฉพาะการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านการป้องกันควบคุมโรคในประเทศไทย ร่วมกันก่อตั้งโครงการฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาภาคสนาม เอฟ อี ที พี หรือ Field Epidemiology Training Program นอกทวีปอเมริกาเป็นครั้งแรกเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ทำให้ประเทศไทยนะครับมีแพทย์สัตวแพทย์ ระบาดวิทยาภาคสนามที่สามารถดำเนินการด้านการสืบสวน และสอบสวนโรคในการตอบโต้เหตุการณ์โรคระบาดต่างๆ มีความพร้อมทั้งบุคลากร ระบบเฝ้าระวัง การป้องกันควบคุมโรค ระบบห้องปฏิบัติการ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ซึ่งในสถานการณ์โรค COVID-19 นี้นะครับ ก็ได้สนับสนุนพัฒนาแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยา ช่วยดำเนินการเรื่องการติดตามผู้สัมผัส ผู้ป่วยร่วมกับกรมควบคุมโรคนะครับ นอกจากนี้ยังส่งทีมเจ้าหน้าที่ U S C D C ทำงานร่วมกับสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง เพื่อพัฒนาระบบข้อมูล การติดตามผู้ป่วยและผู้สัมผัส และห้องปฏิบัติการ ร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆในกทมนะครับ ในการพัฒนาระบบเฝ้าระวังและการรับมือสถานการณ์โรค COVID-19 นะครับ รวมทั้งผู้ที่สำเร็จการฝึกอบรม เอฟ อี ที พี และอดีตผู้อำนวยการฝ่ายไทย ศูนย์ความร่วมมือไทยสหรัฐด้านสาธารณสุขหลายท่านนะครับ ก็ได้มีส่วนสำคัญในการรับมือกับการระบาดของโรค COVID-19 ทำให้สามารถรับมือการระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลให้ประเทศไทยเป็นผู้นำด้านความมั่นคงสุขภาพของโลกครับ นอกจากนี้ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานี้นะครับ นอกจากโครงการฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาภาคสนามแล้ว ยังมีความร่วมมือทางด้านการวิจัย และกิจกรรมความร่วมมือมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอช ไอ วี เอดส์ โรคอุบัติใหม่ ไข้หวัดใหญ่ และโรคไม่ติดต่อครับ การปรับปรุงระบบการป้องกันและควบคุมโรคในประเทศไทย ให้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และองค์ความรู้ ซึ่งได้ถูกแปลไปเป็นนวัตกรรมและนำไปปรับใช้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทั่วโลกนะครับ ในอนาคตก็จะสานต่อความร่วมมือทางวิชาการ การแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญของทั้งสองประเทศ เพื่อความมั่นคง ความปลอดภัย และความมีสุขภาพดีของประชาชนทั้งสองประเทศ เสริมศักยภาพให้ประเทศไทยเป็นผู้นำด้านสาธารณสุขในภูมิภาคนี้ครับ ด้านนายไมเคิล จอร์จ ดีซอมบรี เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำราชอาณาจักรไทย กล่าวว่า ศูนย์ความร่วมมือและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐอเมริกา U S C D C และกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับ ได้ร่วมกันดำเนินงานเป็นพันธมิตรกันมาอย่างยาวนาน โดยระดมนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขจากทั้งสองประเทศ ในการปฏิบัติงานร่วมกัน ซึ่งส่งผลให้ประชาชนชาวไทยและชาวอเมริกันนะครับ และประชาชนของโลกมีความปลอดภัยและมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งความสำเร็จนี้เกิดจากการแบ่งปันความรู้และวิธีการต่างๆ ซึ่งช่วยปรับปรุงและยกระดับประสิทธิภาพในการป้องกัน ตรวจจับ และรักษาโรค การตอบโต้และรับมือการระบาดของโรค COVID-19 ในประเทศไทยขณะนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างอันเด่นชัดนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าความร่วมมือด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศของเราทั้งสองนั้นนะครับ มีความสำคัญอย่างไร ในการพัฒนาศักยภาพและเครื่องมือต่างๆ ที่จำเป็นในการรับมือและตอบโต้การระบาดใหญ่ทั่วโลกในครั้งนี้นะครับ ซึ่งส่งผลให้ประเทศไทยมีความสำเร็จในการป้องกันควบคุมโรค COVID-19 ดังกล่าวครับ
ถ้าในโลกนี้ยังมีประเทศใดสักประเทศหนึ่งที่ยังมี COVID-19 ระบาดอยู่เนี่ย ทุกประเทศก็ไม่ปลอดภัย ประเทศไทยเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่โรคจะกลับมาระบาดซ้ำได้ตลอด
ครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้ง สถานการณ์นาทีนี้ เรายังประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้เลย
ฮอกไกโด
ที่ทำให้เกาหลีใต้เริ่มกลับมาน่าเป็นห่วงอีกครั้ง
เวลาผ่าน สิงคโปร์ก็เช่นเดียวกันฮะ
หลายประเทศนะครับที่สามารถกดสถานการณ์ลงได้แล้ว
ร้อยสามสิบห้าราย
แล้วตอนนี้กลับมามีการระบาดระลอกสองที่ใหญ่กว่าระลอกแรก
ไม่ให้นักเที่ยวราตรีเนี่ย
การระบาดใหม่รอบที่สอง
ซะอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มผ่อนคลายมาตรการแล้วแปลว่าไม่มีโรคในประเทศไทยแล้วไม่ใช่ เรามีโรคอยู่แต่ในระดับที่ต่ำแล้วเราต้องการจะกดให้มันอยู่ในระดับที่ต่ำอย่างนั้นตลอดไป
ถ้าเราไม่อยากกลับไปสู่จุดที่มันมีเคสเยอะๆจนเราเสียรูปแบบการทำกิจกรรมที่เราอยากจะทำนะก็อยากให้ทุกคนระวังตัวเองป้องกันตัวเองโดยให้ระลึกอยู่เสมอว่าคนที่ป่วยน้อยๆบางคนก็อาจจะไม่รู้ตัวและไม่ได้ไปโรงพยาบาลถ้าเราหย่อนยานในการปกป้องตัวเองก็จะทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงติดโควิด
การกลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ปกติแบบเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเข้าสู่วิถีชีวิตแบบใหม่ที่มันลดการสัมผัสกันของระหว่างบุคคลเนี่ยให้มากขึ้น
ก็มีเจลล้างมือทุกครั้งที่ รับเงินหรือไม่รับเงินกับลูกค้าก็คือทำความสะอาดตัวเองทุกครั้ง
ผมเริ่มใส่ถุงมือและหน้ากากเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าและตัวผมเองด้วยครับ
เราเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนา ซึ่งตอนนั้นน่ะ พอดีก็มีข่าวว่าเริ่มมีคนมาติดเชื้ออันนี้กันแล้ว เราก็เริ่มที่จะให้บริการเฉพาะห่อไปเท่านั้น ไม่ให้แขกเข้ามานั่งทานข้างใน เพราะว่าที่นั่งของเราเนี่ยมัน คับแคบหน่อย นะ โอกาสที่จะติดเชื้อกันง่าย เราก็ป้องกันด้วยการใช้ตู้ทำให้มีระยะห่างออกมานิดนึง แล้วพนักงานที่จะไปรับออเดอร์เนี่ยก็จะมีหน้ากากอนามัยปิดปากปิดจมูกเอาไว้
ก่อนหน้าที่จะมาเปิดเราก็คิดอยู่เสมอว่า ถ้าเราได้เปิดเราควรจะต้องดูแลลูกค้าและตัวเราเองอะ ด้วยวิธีไหนบ้าง ยุ่งยากไหมนิดนึงแต่ถ้าถามว่ามันเกินมันเกินไปจากที่เราทำได้ไหมก็ไม่นะคะมันน่าจะเป็นความเป็นปกติต่อให้ไม่มีโรคนี้ถ้าทำได้ก็ก็ดีอะค่ะ
คนที่มีพลังอำนาจที่จะยุติการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยคือคนไทยทุกคน คนไทยถ้ารู้ตัวเองว่าจะปฏิบัติตัวยังไงไม่ให้ตัวเองติดเชื้อเราก็จะไม่ติดเชื้อ เราก็จะไม่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นรวดเร็วนัก แล้วถ้าเรารู้ว่าเราติดเชื้อแล้วเราจะปฏิบัติตัวยังไงเพื่อไม่ให้เราไปแพร่โรคให้คนอื่นอีกโรคมันก็จะหยุดแพร่ระบาดแค่ความรู้เบื้องต้นง่ายๆสองอย่างนี้นะครับสำคัญมากเพราะมันจะช่วยให้เราหยุดโควิดได้ อยากให้คนไทยเข้าใจว่า เรายังจะต้องสู้กับปัญหานี้ต่อไปอีกระยะหนึ่งจนกว่า เราจะมีวัคซีนนั่นแหละ
ติดตามชมสารคดีเบื้องหลังพลังไทยสู้ภัยโควิดได้ที่
ข่าวประชาสัมพันธ์
ช่วงนี้ก็มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ กองนวัตกรรมและวิจัยขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาบุคลากรสาธารณสุขและประชาชนทั่วไปที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพเข้าร่วมประกวดภาพถ่ายเหตุการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายใต้หัวข้อ ก้าวผ่านจุดเปลี่ยน ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม สองหมื่น บาท โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดผ่านการสแกน คิว อาร์ Code บริเวณบอร์ดประชาสัมพันธ์ภายในกรมควบคุมโรค หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม ครับ กองระบาดวิทยาประกาศรับสมัครลูกจ้างชั่วคราว โครงการพัฒนาระบบเฝ้าระวังและตอบสนองต่อผู้ป่วยโรคติดเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพ ตำแหน่งผู้ประสานงานโครงการ โดยรับสมัครวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ กำหนดสอบข้อเขียนและสอบสัมภาษณ์ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ประกาศผลสอบวันที่ สิบสอง กันยายน และรายงานตัวปฏิบัติงานในวันที่ สิบห้า กันยายนครับ ท่านที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่กลุ่มความร่วมมือและประสานกฎอนามัยระหว่างประเทศ กองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค หรือสามารถโทรสอบถามรายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า ได้ในวันและเวลาราชการครับ คอรอไม่ทิ้งกัน คุณสังวาล พนาไพสกุล เจ้าหน้าที่หน่วยควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง แม่เสลียง ได้เกิดเพลิงไหม้บ้านคุณสังวรนะครับ ทำให้ทรัพย์สินเสียหาย ไฟไหม้วอดทั้งหลัง รถยนต์ไหม้เสียหายทั้งคัน รถจักรยานยนต์ สาม คัน รถไถนา หนึ่ง คัน เครื่องสีข้าว หนึ่ง เครื่อง ขณะเกิดเพลิงไหม้นะครับ คุณสังวรได้เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานประจำปีในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อทราบข่าวจึงได้รีบเดินทางกลับ แต่เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินทั้งหมด สำหรับบุคลากรกรมควบคุมโรคที่ต้องการร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือคุณสังวรนะครับ สำนักงานเลขานุการกรมได้ทำหนังสือแจ้งเวียนตามหน่วยงาน หรือสามารถโอนเงินนะครับเข้าที่เลขบัญชี ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า เก้า เจ็ด สอง ธนาคารกรุงไทยสาขาแม่เสลียง ชื่อบัญชี นายสังวรพนาไพสกุล ได้จากปากผู้ทำงานนะครับ ร่วมกับคุณสังวรเป็นเป็นคนดีนะครับ ขยันตั้งใจทำงาน แล้วก็สามารถช่วยเหลือตามกำลังศรัทธาได้นะครับ กรมควบคุมโรคแจ้งประกาศเรื่องการไฟฟ้านครหลวงเข้าดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าแรงสูงและแรงต่ำบริเวณอาคารต่างๆภายในกรมควบคุมโรคตามแผนการดำเนินงานและดับกระแสไฟฟ้าจำนวนทั้งหมด สี่ วันนะครับ ได้แก่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ วันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับ ดับกระแสไฟฟ้านะครับ อาคารราชประชาสมาสัย อาคาร แปด และอาคาร เก้า นะครับ วันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ดับกระแสไฟฟ้าอาคาร เจ็ด และวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ดับกระแสไฟฟ้าบริเวณอาคาร สิบ และอาคาร สิบเอ็ด นะครับ จึงแจ้งเพื่อทราบและขออภัยในความไม่สะดวกในวันดังกล่าวครับ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกากรมควบคุมโรคของเรานะครับ รับการตรวจประเมินหรือไซต์วิสิตองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ณ ห้องประชุมประเมินจันทวิมล อาคาร หนึ่ง ชั้น หนึ่ง กรมควบคุมโรคครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังเสียงตามสายกรมควบคุมโรคเกาะกระแส COVID-19 ได้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ผ่านการกระจายเสียงตามสายบริเวณกรมควบคุมโรค ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ และสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังผ่านช่องทางออนไลน์ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็คือช่องทางแรกนะครับ ก็คือช่องทาง YouTube กลุ่มประชาสัมพันธ์และข่าวกรมควบคุมโรค และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook Fanpage กลุ่มประชาสัมพันธ์และข่าวสรกกรมควบคุมโรค ซึ่งตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นประชาสัมพันธ์ภายในกรมควบคุมโรค เพจเดียวนะครับที่รวมข่าวสารภายในกรมควบคุมโรค แบบวันต่อวันทันข่าวทันเหตุการณ์นะครับ คุณผู้ฟังนะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง หก ได้ในวันและเวลาราชการครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผม ดีเจเบนซ์นะครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับ สวัสดีครับ
จากวันถึงวัน เริ่มจนสิ้นวัน เช้าจนค่ำ สูดลมหายใจ สูดเอาโรคภัย เสี่ยงกับความตาย หน้าที่ตรงนี้วางบนบ่า อาจเหนื่อยและล้า ต้องอดทน เพื่อคนทุกคน เสี่ยงชีวิตตน คือหน้าที่ เปรียบเป็นสงคราม สู้มันทุกทาง ทั้งหลับตื่น ใช้ชีวิตนี้ให้มีค่า ดูแลรักษา ทุกคน เพียงหวังกำลังใจ จากเธอ ใจถึงใจ เพราะไม่มีสิ่งใด ให้หัวใจ ได้เหนี่ยวไว้ ประโลมใจ นอกจากเธอ จากวันถึงวัน เริ่มจนสิ้นวัน เช้าจนค่ำ สูดลมหายใจ สูดเอาโรคภัย เสี่ยงกับความตาย ใจถึงใจ
กรมควบคุมโรคได้ให้ความสำคัญกับการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ให้เป็นคนดีมีคุณค่าและมีความสุข ด้วยแนวคิด การเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ และ Happy and Healthy Workplace เพื่อสร้างกำลังคนเป็นนักควบคุมโรคภายใต้ งานสำเร็จคนเป็นสุข ก้าวสู่ Smart ดี ดี ซี ด้วยค่านิยมหลัก M O P H คือ
M Mastery
เป็นนายตนเอง
O Originality
เร่งสร้างสิ่งใหม่
P People Center
ใส่ใจประชาชน
H Humanity
ถ่อมตนอ่อนน้อม
ภายใต้งานสำเร็จ คนเป็นสุข ก้าวสู่ Smart ดี ดี ซี